เป็นรุ่นพี่ที่ดี ยังจิ้นอีกเหรอตอนเนี้ย
เออเขาจิ้นอยากให้แบบ
เจ็ดปีกับสองปีแล้วนะยังจิ้นกันอีกเหรอสงสารเขาพี่ เออ
มันมันไม่มีหรือเป็น
ผมรู้สึกว่าถ้าแบบถ้าอยากมีชีวิตดีๆไปเถอะค่ะ
อ่ะพี่ทามค่ะ
เปล่าผมเปล่า
แต่ยังยัง
ยังยังยัง
<laughs>
อ่ะช่วงนี้เห็นไปเดินสายคอนเสิร์ตเยอะแยะเป็น
ครับผม
guest เป็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
ดูงานยุ่งนะคะช่วงนี้
ครับ <laughs> อะไรอะ
เอาก็เอางี้คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
เออ
อ่า
เออกับโฟ
เออ
เป็นไงบ้าง
เขาก็ยังมองว่าแบบเอออยากให้กลับมา return อะไรอย่างนี้
อ๋อเราเราไปกันเพราะธุรกิจครับเป็นเรื่องของธุรกิจ
อ่า
นะฮะ
เออคือมันไม่ได้มีแบบว่า กลับมาคุยกันหรืออะไรที่มันพอจะเป็นไปได้
<laughs> มีมีคุยกันครับคุยว่าเออไปไหมไปไหม
อ๋อ
เงินเยอะไปโอเคไป
อ่า
<laughs> ใช่
หมายถึงเขาชวนใช่ไหม
ใช่ใช่คุยคุยกันเรื่องตัวเลขฮะ
อ๋อถ้าเงินถึง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไป
เออ เราไม่มี moment อื่นเลยเหรอไม่มีคุยกันนอกจากนี้เลยเหรอ
อุ้ยไม่มีแล้วพี่
ก่อนไปคอนเสิร์ตไปทรงไปซ้อม
ผ่านมาสองปีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
ทุกคนเออไม่มีอะไรแล้วพี่
ตอน
ใช่
ตอนนี้เจอหน้ากันมันเป็นความรู้สึกไหนมากกว่า
เออเป็นรุ่นพี่ที่ดีนะฮะใช่
เออ
ใช่ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมอะไรนะ
เออ
เออ
ก็เป็นแล้วก็เราเป็นคนดีเนาะ
เออ
แต่ว่าแฟนคลับหลายคนเขาก็แซวว่าคุณดูเก่งๆนะตอนอยู่บนเวทีกับคอนเสิร์ตเขา
เออ
เก่งเฮียซ้อมน้อย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวลืม
อ๋อที่เก่งคือไม่ได้เขินไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นแค่แบบ ซ้อมน้อย
ใช่อ่านอ่านเนื้ออยู่ฮะเดี๋ยวลืม
อ๋อ
ใช่
คือได้เห็นคลิปการแสดงย้อนหลังแล้วว่าแบบว่า feedback มันเป็นยังไงบ้างในช่วงของเรากับโฟ
มีคลิปการแสดงย้อนหลังแล้วเหรอพี่
ไม่ก็ตาม TikTok ตาม
เออตาม
อ๋อ
เออที่
ที่แบบ
โซเชียล
แฟนๆเขาถ่าย
เออตามโซ
ต่าง
ลงอ่ะ
เชียล
ก็ก็ปกติพี่ปกติไม่มีอะไรเลย
เออได้อ่านไหม
ฮะ
ได้อ่านคอมคอมเมนต์อะไรบ้างไหม
ได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหม
ๆเออเมนเขาจิ้นหมายถึงว่า
เขา
เอาเหรอ
ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาจิ้นเขาเชียร์
เขา
ยังจิ้นอีกเหรอตอนเนี้ย
เขา เออเขาจิ้นอยากให้แบบ
เจ็ดปีกับสองปีแล้วนะยังจิ้นกันอีกเหรอ
เออเขาเขาเห็น moment ไงเขาก็แบบลุ้นว่า return หรือเปล่า
โอ้ยดูสภาพผมสิสงสารเขาแล้วไม่ต้อง return หรอกพี่
เออ
สงสารเขา
หลายหลายคนเขาก็มองว่าแบบว่าตอนพี่ทามอยู่กับพี่โฟเขาจะดูเป็นตัวเองมากที่สุดดูแบบเออมันเป็นตัวเองอ่ะ
อืม หรอ
หรือว่าเราเป็นตัวเองได้ทุกที่
เป็นตัวเองอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เป็นตัวเองเป็นตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
คือความเป็นไปได้คือตอนนี้ก็คือมันไม่มีโอกาสที่จะกลับไปได้อะไร
ใช่ไม่มีพี่
แล้วสาวๆล่ะอ่ะคนเก่ามันไม่ได้แล้วเออคนใหม่ล่ะ
แล้วอย่างตัวเราล่ะเอออยากจะเริ่มใหม่
คนเก่าไม่ได้คนใหม่
เออ
ก็อย่าพึ่งดีกว่าพี่สงสารเขาเอาตัวเองให้รอดก่อน
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมเราต้องเออทำไมต้องสงสาร
ทำไมถึงก็เออต้องต้องสงสารเนาะ
ผมรู้สึกว่าเวลาอยู่คนเดียวแล้วผมคิดงานได้เร็วกว่าเดิมอะไรเงี้ยเออยังไม่อยากให้เวลาใครหรือไม่อยากให้แบบ คนอื่นคิดอะไรเยอะกว่านี้
หมายถึงว่าเราจะโฟกัสที่งานเป็นหลักก่อนความรักเดี๋ยวเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย
ใช่มีมีคุยได้แหละแต่ว่าผมก็จะบอกเขาตลอดว่าเออผมเอางานก่อนนะเอาตัวเองก่อนนะช่วงนี้อะไรเงี้ย ใช่
อย่างตอนนี้มีคนเข้ามาคุยกับเรา
ไม่มีเลยสงสารเขาพี่
เออ
เออ
มันมันไม่มีหรือเป็น
ผมรู้สึกว่าถ้าแบบถ้าอยากมีชีวิตดีๆไปเถอะค่ะ <laughs> เออ
เออ เราวางไว้ไหมว่าแบบอีกกี่ปีถึงจะแบบมีแฟนหรือจะมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
เอาให้ผมมีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตรอดต่อไปอีกปีสองปีดีกว่าก่อนแค่นี้ก่อนดีกว่าพี่
เออคืออันนี้คือเป้าหมายละเป้าหมายของเรานะตอนนี้
ใช่ ใช่รักษาสุขภาพก่อนตอนเนี้ย
เออ
ทำไมสุขภาพเรามันเป็นไงคะพี่ธาม
ใช่พี่ คือเราทำงานหนักแล้วเราก็เที่ยวหนักด้วย
อ่า อ่า
เออ
<laughs> ใช่เราใช้ชีวิตสุดทุกทางก็เลยค่อนข้างหนัก
เออ เรื่องแฟนก็เลยยังไม่จำเป็นตอนนี้
ใช่ครับพี่
แสดงว่าเราก็มีแบบป่วยอ่อนๆแอดๆเนาะ คุณหมอเป็นอะไรบ้าง
ไม่หมายถึงว่าเรานอนน้อยอะไรเงี้ยพี่ตื่นมันก็จะงงๆอะไรเงี้ยเช่นตอนนี้ผมก็ค่อนข้างงง
อ่าอ่า อ่าแล้วมันก็ทำงานไม่ได้นะสิ
<laughs> ได้ได้อยู่
ได้อยู่
ใช่ยังได้อยู่พี่
บ้านองบ้านเอวยังเป็นเป็นอยู่ดีไหม
เออ
อะไรนะพี่
บ้านเอวอ่ะ
แค่เข่าช้ำเฉยๆเอวใช้บ่อยๆมันเริ่มมีกล้ามเนื้อมามันช่วยได้แล้ว
อ่า
แค่เข่าช้ำ
อายุมากขึ้นไม่ใช่ปัญหากับการใช้เอวแน่นอน
เอ้ย
<laughs> หมายถึงเรื่องเต้นครับใช่
เรื่องเต้นค่ะเออ
เออเต้น
หมายถึงเต้นครับหมายถึงเต้น
เออ เออ
แต่เรายังควงได้ทุกงานเนาะ
อืม
ควงอะไรฮะ
ควงเอว
อ๋อควงเอวใช่ครับ
ทุกวันนี้วันหนึ่งนี่ต้องกี่งานควงกี่งานเอว
โอ้ยวันวันละงานก็โอเคแล้วพี่
อ๋อ
ใช่
แล้วเราเที่ยววันละกี่งาน
ไม่เอาไม่พูดดีกว่า <laughs> นับไม่ได้
โอเค
โอเคเนาะโอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
ได้พี่